กราบนมัสการ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จองค์ปฐม หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ หลวงปู่ปาน และครูบาอาจารย์ทุกๆท่าน ข้าพเจ้า นางสาวปภัสรินทร์ ชัยนิมิตรังสี รหัสพระโสดาบัน 66-05-145 ได้เริ่มเข้ามาเรียนประมาณวันที่ 21 เมษายน เริ่มแรกก็ ยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหน คุณครูชวีวันได้ช่วยชี้แนะนำทางว่าให้จับผ้าพระ ซึ่งก็กระทำมาโดยตลอด ถึงแม้บางวันอาจจะไม่ได้ทั้งวัน แต่ก็พยายามจะระลึกนึกถึงอยู่เสมอ สิ่งที่เห็นได้ชัดตั้งแต่เริ่มเรียนก็คือรู้สึกว่าใจเย็นมากขึ้น จากที่ว่าเมื่อก่อนใจค่อนข้างร้อน แล้วก็จะหงุดหงิดง่าย แต่พอมาเริ่มเรียน ก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เพราะว่าดิฉันจะค่อนข้างเรียนรู้อะไรค่อนข้างช้านิดนึง ก็เลยฝึกค่อยๆฝึกไปฝึกไปฝึกไป สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือว่า ใจจะค่อยๆเย็นลง จากที่บางทีมีเรื่องมากระทบที่แบบว่าเราไม่ได้กระทำอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่มีสิ่งเข้ามากระทบเราเอง แล้วกระทบบ่อยๆ เราก็รู้สึกว่าไม่ยุติธรรม รู้สึกโกรธ แต่พอปฏิบัติแล้วก็จับผ้าพระไปด้วยก็มีความรู้สึกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น บางอย่างมันแก้ไม่ได้ แก้ไขไม่ได้ เราก็ต้องแก้ตัวเราเอง ถึงแม้จะแก้ไม่ได้เยอะ แต่ก็ต้องฝึก ต้องเริ่มที่ตัวเราเองก่อน รู้สึกว่า ทำให้เรารู้สึกถามว่าโกรธไหม มันก็ยังมีโกรธบ้าง แต่ก็จับอารมณ์โกรธได้ เมื่อโกรธแล้วเราก็ระลึกนึกถึงว่า ทุกอย่าง เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ไม่มีอะไรอยู่กับเราแบบยั่งยืนและถาวร ก็เลยเริ่มปฏิบัติมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นค่ะ แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย คือจะเป็นคนที่ไม่แผ่เมตตา ไม่ชอบ จากเมื่อก่อน แต่ครูชวีวันได้แนะแนวทางให้ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นบุญที่เป็นกุศล ต้องแผ่เมตตาเสมอ เพราะเหมือนกับการที่เราให้บุญกับเจ้ากรรมนายเวร แล้วทุกอย่างปัญหาอุปสรรคอะไรก็จะดีขึ้น แล้วก็ดีจริงๆตามที่คุณครูบอก ด้วยค่ะ สิ่งสำคัญเลย ลืมไม่ได้ จากการทำบุญ การปฏิบัติ การจับผ้าพระอะไรก็แล้วแต่ เราต้องแผ่เมตตาเสมอค่ะ ขอบคุณค่ะ